ครับสินดุสิตเอี่ยมสกุลเป่าเริ่มเกมเจ้าบ้านนะครับ ในชุดสีเหลืองดำนะครับเป็นฝ่ายเขี่ยก่อนนะครับจะบุกจากซ้ายไปขวา เรียโรดริเกสออกขวานะครับทัศนพงษ์เปิดมานับดูมงได้โอ้โห เหมือนจะไม่เต็มแต่ถากเสามานิดเดียว
ดูครับจังหวะหยอดของทัศนพงษ์หมวดอารักษ์แบ็คขวานะครับเติมมา โอ้จังหวะยืนหม่งแทบจะไม่ได้กระโดดด้วยซ้ำครับตัวประกบนั้นพลาดนะครับ
ทางโรดริเกสแซดนี่ง้างแล้วยิงโอ้โห
ยิงบทไปหน่อยครับซันนี่อูริฮอฟ ดูครับจังหวะ ยิงจากระยะประมาณ25 เมตรแหละครับ คือมีศพโอกาสนะครับศพช่องก็ต้องลองยิง
ยังช่วยกันได้ดีนะครับเกมรับของซุปเปอร์พาวเวอร์เอาเสียง่ายไปหน่อยเอาละครับออกบอลมาตรงนี้เพียรพงษ์ให้ดิ้นหลุดมาได้โอ้โหจังหวะจะผ่านเข้ากลางโดนสไลด์ออกไปพอดีครับนิดเดียวเท่านั้นเองครับลูกนี้
ดูอีกครั้งครับ จังหวะเรียโรดิเกสเนี่ยโหแตะลอดขาตรงนี้ร้ายมากครับหนีทางอีเคืองพิวไปโอ้โหแต่ต้องชมเลยครับ ว่าสินทองสงครับที่สไลด์เข้ามาโอ้โหสกัดได้ทันเวลาไม่งั้นจะโดนล่อเป้าแน่ครับ
คืนกลับไปจักรพันธ์ขอเข้ากลางดีครับลูกนี้ฉลาด กลับไปอีกทีนึงจะแปะ ไม่รู้แกจะยิงหรือแกจะจ่ายโอ้โหเกือบไปครับเกือบไป
ดูอีกครั้งครับ จังหวะค่อยๆขึ้นเกมรุกมาของ BG แล้วเนี่ยแทงมาตรงนี้โอ้โหจักรพันธ์ เปิดลึกเกินไปครับน่าจะตั้งใจเปิดครับแต่เปิดลึกเกินไปครับเปิดห่างอาเรียวแล้วก็ไปใกล้ตัวประภาสครับ
ครับยังไม่พ้นนะครับดิกระดกมาทีหนึ่งแม่แมทธิวสมิธนี่แก อ่านขาดตลอด เนี่ยครับดักไว้ได้แล้วก็ได้ฟาวล์ด้วยครับ
ดูอีกครั้งครับจังหวะตรงนี้แมตต์สมิธ บังเหลี่ยมในได้โอ้โห เกือบจะโดนแซตนี่เตะแถม
ไม่ได้ครับโหดหน้าคือในกรอบโทษก็เยอะเอาแต่ยิงลูกนี้ไม่เข้านะครับข้างหลังนะครับโอ้โห
โอ้ย แม่ดูเหลี่ยมนี้นึกว่าเข้าครับ ลูกยิงไกลของเจ้าเบนพีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์นี่เป็นครั้งที่2ที่เขาได้ยิงนะครับ คือต้องดันขึ้นมายิงนี่มิดฟิลด์ตัวรับยืนตำแหน่งเขาเนี่ย ยืนต่ำสุดเลยครับนี่ต้องดันมาสูงมายิงเองนะครับเป็นครั้งที่2โอ้โหยิงได้ลุ้นเลยครับ
ทุ่มมาพุทธศิลป์ดุสิตเอี่ยมสกุลเป่าหมดครึ่งแรกทำอะไรกันไม่ได้ครับเสมอ 0-0 พุทธศิลป์ดุสิตเป่าเริ่มครึ่งหลังนะครับทางด้านทีมเยือนนะครับบางกอกกลาสในเสื้อสีขาวกางเกงสีฟ้าเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนนะครับโมเรล่ารอนิดนึงก่อนแล้วก็ฝากไปดีมากโคมานองยิงทันทีโอ้โห
นี่เป็นจังหวะได้ลุ้นครั้งแรกในเกมนี้ของทางซุปเปอร์พาวเวอร์เลยครับ เริ่มครึ่งหลังมา ได้เปิดฉากทักทายยิงเลยครับถือว่า ท่าเรือนั่นก็194เซนติเมตรโอ้โห
โอ้โหแต่ว่าจบลูกนี้ นิ่มเหลือเกินครับแซดนี่โอ้น่าเสียดายครับดูครับเนี่ยเล่น 1-2 กันดีแล้วครับ
ชิงสวยมากโมเรล่าให้มาที่แซนนี่ตามสูตรเลยครับ คือยิงเนี่ยปั่นปั่นเลยตั้งใจบรรจงปั่นไซส์โป้งเลยแต่ว่าโอ้โหมันกลายเป็นโค้งเข้ามือนฤทธิ์ครับ
ทางด้านคัมปอสให้หลังเท้า เกี่ยวลงมาเล่นได้ด้วยสวยมากผ่านได้ไหมโอ้เอาโอ้โหติดสกัดติดบูเดียวเกือบเด้งเข้าประตูครับนี่ขอตีมือกันทีหนึ่ง
โอ้โหใจหายใจคว่ำเลยครับสามารถเพชรหนู ดูจังหวะที่ชวัฒน์วิทยาชาติเกี่ยวมาสวยมากไม่ยิงนะครับจริงๆยิงได้นะครับไม่ยิงจะตบเข้าในให้จักรพันธ์ดูครับใจกว้างเป็นแม่น้ำเลยครับโอ้โห ดู นี่สามารถเตะอัดอีเครื่องพิวแล้วก็ออกไปอย่างเหลือเชื่อครับ
คัมโปสเลี้ยงหนีเข้าซ้ายลองชิปข้ามกลับมาปัดออกหลังไปครับโอ้โห ก้ำกึ่งครับมันจะเสยใต้คานเอาครับ
ดูอีกครั้งครับจังหวะเปิดมาของคัมโปสต้องเช็คคานครับประพาส
ไม่ได้ครับโดนหมุกสันมาเอายังไม่พ้นโตติเปิดกลับไปทีนึงมงแน่นๆโอ้โห
โอ
ชน้คานโอ้โหชาตรีครับ
ย ลูกกลางอากาศดีมากดูครับนี่เก่งคอกรอมงแบบไม่ต้องกระโดดไม่เทคตัวเลยครับโอ้จังหวะเปิดเท้าช่างทองเหลือเกินครับเนี่ยโอ้โหเก่งคองรอมงลูกนี้ชนคานอีกครับ
มานะครับ Nathapong เปิดข้ามมามงแน่นๆโอ้โหมันตกหลังตาข่ายโอ้โหน่าเสียดายจริง
โอ้โห ณัฐพงศ์ส่งให้ณัฐชัยครับหม่งลูกนี้ข้ามคานออกไปครับดูครับณัฐพงศ์เล็งแล้วครับณัฐชัยรอณัฐพงศ์เล็งณัฐชัยรอแต่ว่าณัฐชัยหม่งออกไปครับมาและจบเกมเลยครับที่ M Power Stadium ครับ ซุปเปอร์พาวเวอร์สมุทรปราการก็เสมอกับบางกอกกลาส FC ไป0-0แต่เกมสนุกนะครับมีโอกาสลุ้นกัน หลายครั้งเลยนะครับแต่ก็ทำอะไรกันไม่ได้แบ่งกันไปทีมละ1คะแนนนะครับ
สปอเบตริด88รวดเร็วปลอดภัยไร้กังวล การเงินเยี่ยมโปรโมชั่นสูง การันตีความมั่นคง ผู้สนับสนุนเวสต์แฮมอย่างเป็นทางการปี 2013 ถึง 2014 แล้วพบกันนะคะ